ถ้าเราสามารถคุยกับคนที่จากไปแล้วได้ด้วย AI
จะดีจริงๆเหรอถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว
ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา
วันนี้นะครับคุณผู้ชมก็มีหัวข้อใหญ่ที่สำคัญมากๆเนี่ยจะมาพูดคุยกันเป็นเรื่องอะไรคุณเมย์ว่าเข้าไป
เป็นเรื่องของ AI ตอนนี้เนี่ย
อืม
AI ถือว่าแทบจะอยู่รอบตัวเราเลยนะนะดูดเพราะว่าไปทางไหนระบบที่ใช้อาชีพที่มีการใช้งานของ
อือฮึ อืม
AI หมดเลยแล้วตอนนี้เนี่ยทาง
อือฮึ
Microsoft เขาก็ได้ยื่นจดสิทธิบัตรกับการคืนชีพด้วย
อือฮึ
AI
ซึ่งเราเรียกว่า AI Chatbot ก็คือการนำคนที่เราเนี่ยจากไปแล้วให้กลับมาในรูปแบบของ3มิติ
อืม
แต่ว่าวันนี้รายการมิตรสหายไอดีของเราเนี่ยอยากจะมาถกเถียงกันว่า ถ้าสมมุติว่าเราสามารถคุยกับคนที่จากไปแล้วด้วย AI เนี่ยจริงๆแล้วเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ดี หรือเป็นเรื่องที่ไม่ดีกันแน่ เราสามารถคอมเมนต์ข้างล่างบอกกันได้เลยนะคุณเมย์
ใช่แล้วค่ะหลายคนก็บอกว่าถ้าเกิดว่าจะได้คุยกับคนที่จากไปแล้วจริงๆเนี่ยมันต้องดีมากแน่ๆเลย
อือฮึ อืม อืม
ความคิดเห็นของคุณนะดูดมีว่าอย่างไรบ้างคะ
อ่าฮะ
ดีหรือไม่ดีในความรู้สึก
มันพูดยากนะ มันมีอย่างหนึ่งที่มนุษย์เรา มันทำให้มนุษย์เราเป็นมนุษย์ก็คือความรู้สึกใช่ไหม ถ้าสมมติว่าเราได้คุยกับคนที่เราจากไปแล้วจริงๆ ในความรู้สึกของเรานะ มันเป็นได้สองมุมนะ ก็คือทั้งดีและไม่ดี แต่ว่าในมุมที่มันดีก็คือเราอาจจะหายคิดถึง
อ่า
เหมือนได้เติมเต็มช่วงเวลาที่เราอาจจะคิดถึงสักครั้งหนึ่งก็ได้ แต่ในมุมที่มันไม่ดีก็อาจจะเป็นว่าทำให้เราไม่สามารถหลุดจากอดีตที่ผ่านมาได้เหมือนกัน
เหมือนกับว่าเราปล่อยวางจากคนคนนั้นไม่ได้
ประมาณนั้นอ่ะของคุณเมย์เป็นยังไงบ้าง
คือสำหรับเมย์นะเมย์ว่ามันก็อย่างที่คุณณดุษบอก
อือฮึ
มีทั้งสองแบบเลย
อือฮึ อือฮึ
ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีสำหรับเมย์มองว่า
อือฮึ
มันดีในแง่ของให้หายคิดถึงเช่นกัน แล้วก็ยังให้เราเนี่ยได้เหมือนแบบเป็นกำลังใจอะ
อือฮึ
อย่างเช่นอย่างเมย์แม่เสียไปแล้วใช่ไหมคะ
อือฮึ
ถ้าเกิดอยู่ดีมี AI chatbot นี้ขึ้นมาให้เมย์ได้คุยกับแม่ก็คงแบบสามารถทำให้เมย์เนี่ยมีกำลังใจจะใช้ชีวิตจะทำงานได้มากขึ้น
อือฮึ
แต่สุดท้ายลึกๆเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่านี่ก็คือ AI chatbot คือไม่ใช่ตัวจริง
อือฮึ
ในข้อเสียของมันเผลอๆก็ทำให้เราเนี่ยจากคิดถึงธรรมดา ก็เป็นคิดถึงมากกว่าเดิม อยากจะคุยทุกวัน ถ้าเกิดว่าใจเมย์ไม่นิ่งพอเมย์อาจจะจมปลักไปกับการคุยกับแชทบอทไปเลยก็ได้อะ
อืม ซึ่งอันนี้สำคัญมาก
อันนี้มันเป็นเรื่องของ emotional เลยนะว่าแบบถ้าเราใจไม่แข็งพอ บางคนเนี่ยถ้าเกิดใจยังไม่นิ่งพอได้คุยปุ๊บอาจจะแบบร้องห่มร้องไห้ไม่อาจจะเป็นก็ได้นะ อันนี้เมย์ไม่รู้นะ เพราะว่ายังไม่ได้ลองแบบว่าใช้ตัว
ๆอืม
AI chatbot ดู แค่ดูรูปยังคิดถึงเลยอะ
เรา เราคิดถึงว่าเอาสมมุติเฉยๆสมมติวันหนึ่งเราได้เห็นหน้าคนคนนั้นอีกสักครั้งหนึ่งที่เขาจากไปแล้วเนี่ยถ้าเป็นแว็บแรกที่คุณเมย์เห็นจริงๆเนี่ยตอนนั้นจะคิดว่าทำหน้ายังไงแบบจะรู้สึกยังไงบ้าง
ก็คงน้ำตาคลอแล้วก็แบบอมยิ้มว่าแบบอ้ายได้เจอกัน แต่ว่าในสมองอะเราจะมีการคิดไว้แล้วว่าแต่ก็ไม่ใช่เขาอะ
ภาพจำในอดีตมันจะวิ่งกลับมาไหมแบบ
ใช่ มันจะมีภาพจำ คือทุกวันเนี้ยอันนี้ในฐานะที่เป็นแม่ถูกไหมคะ
อือฮึ
ถ้าเป็นคุณแม่เนี่ยมันก็จะมีความทรงจำดีๆเยอะมาก ตั้งแต่เล็กๆจนโตขึ้นมา หรือว่าความทรงจำที่เราได้ทำอะไรด้วยกัน มี moment ดีๆด้วยกันแต่ถ้าเป็นการที่เราได้พูดคุยไปเรื่อยๆเนี่ย
อือฮึ
มันจะเริ่มมีความทรงจำอื่นๆเพิ่มเข้ามาที่มันอาจจะเป็นไม่ดีละว่าแบบเราเคยทำผิดต่อเขา เราเคยนู่นนี่นั่นต่อเขา
อืม
มันเหมือนเป็นการรื้อฟื้นเหมือนกันนะในความรู้สึก
เข้าใจภาพเลยอ่ะโหนี่ฟังแล้วขนลุกเลยนะ
ใช่นี่พูดเองยังแบบ
คือเข้าใจเลยอ่ะ
นะตาเตือนไตเลยอ่ะอืม
ว่ามันจะต้องแบบความรู้สึกมันต้องแบบว่าเหมือน มีอะไรที่อยากจะกลับไปแก้ไขอยากบอกอยากอะไรที่มัน่วิ่งกลับมาเต็มไปหมด
ใช จริง
แล้วถ้าสมมุติว่าได้บอกกับ AI อ่ะ มันจะทำให้เราดีขึ้นไหม
เบื้องต้นดีขึ้น
อืม
เรียกว่าถ้าเกิดเป็นการแก้ปัญหานะมันแค่แบบเหมือนแค่โรยเอาผักชีมาโรยหน้า
อือหือ
ซึ่งลึกๆแล้วอ่ะจิตใต้สำนึกเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้คือเมย์มองว่าการใช้ตัว AI chatbot เข้ามาเนี่ยมันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีอยู่ในตัวเลยคือมันอยู่ที่ตัวเราด้วยนะในความรู้สึกเมย์
อือหือ ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยพูดกันมาขนาดนี้แล้วเนี่ยนะคุณเมย์ถ้ามีโอกาสได้ใช้ AI chatbot สักครั้งหนึ่งจะใช้มันหรือเปล่า
คิดว่าใช้
อืม
เพราะว่ามันอยู่ที่ตัวคนด้วยนะ อย่างเมย์เนี่ยก็คงคิดว่าใช้ เพราะว่าอาจจะแบบอุ้ยยังคิดถึงแม่อยู่อยากแบบ
อือหือ อยากเจอ
ได้เห็นได้เจอเขาในแบบที่ไม่ใช่ในรูปหรือคลิปวิดีโอสักครั้งหนึ่ง แต่ก็คง
อืม ไม่ใช้บ่อยปะ
ไม่ใช้ตลอด ก็คืออาจจะแค่ครั้งเดียวแล้วพอเลย
มันจะอดใจได้ไหมว่าถ้าเราใช้ไปแล้วมันจะเกิดแบบความผูกพันว่าแบบ อยากเจอแม่อีกสักครั้งหนึ่งอยากเจอใครสักครั้งหนึ่งแล้วก็กลับไปที่ตรงเนี้ย
อื
แล้วก็กลับมา
มีสิทธิ์แต่ว่าน่าจะไม่ใช่กับเมย์
แต่ถ้ากับคนที่เขายึดติดอดีตมากๆมันมีนะคุณผู้ชมคนที่ move on ไม่ได้ในหลายๆครั้งที่เจอสิ่งที่จากไปถึงมีคำว่าอะไรนะ move on ไปวงกลม
ใช่ ซึ่งอันเนี้ยก็น่ากลัว
ถ้ามันอยู่ในมือที่คนที่แบบทำใจได้ระดับหนึ่งมันก็จะเป็นข้อดีไป
ใช่ค่ะ
สรุปคือคุณเมย์จะใช้มัน
เมย์จะใช้มันแต่แค่ครั้งเดียว ขอแค่ครั้งเดียวพอเหมือนเพลงไง อยากพบอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนั่นแหละ
ไม่มีวันไหนที่คุณไม่มีเพลงคุณมีเพลงตลอด
ใช่ มีดนตรีในหัวใจ
บ้านคุณ บ้านคุณทำธุรกิจตู้เพลงหรือเปล่า นะ
ก็นั่นแหละ
อันนี้ถ้าเกิดว่าใครเจอคุณเมย์ข้างนอกนะสามารถหยอดเหรียญ5บาทลงไปตึ๊ดที่ตัวพี่เขาแล้วเขาก็จะมีเพลงออกมาได้
นะ ใช่เตาง่อยตึงเตออันนี้เพลงประจำตัวเพราะว่าคนชอบแซวว่าผมจินตลา
เออเฮ้ยแต่บอกว่าคุณผู้ชมตอนนี้คนเขาแบบว่าชอบคุณเมย์ผมสั้นมากแต่เราเพิ่งให้คำขาดไปคุณผู้ชมว่าถ้าคุณเมย์ผมสั้นกว่านี้เราจะพักงานเขาจนกว่าผมเขาจะยาวถ้าวันไหนคุณเมย์หายไปก็คือเขาโดนพักงานอยู่จนกว่าผมเขาจะยาว
ไม่จริงหรอกเดี๋ยวถึงไม่ใจร้ายกับเราขนาดนั้น
อ่ะถ้าอยากเจอ
เราแค่ไม่ตัด อืมแต่ว่าก็ให้มันยาวขึ้นกว่านี้นิดนึงพอมัดได้
ก็เนี่ย เดี๋ยววันไหนใครอยากเจอคุณเมย์ผมสั้นก็ไปใช้ AI chatbot จะบ้าเลยไงไม่ใช่เลย
เออก็ได้อยู่นะ
มันก็ไม่ขนาดนั้นแหม
เออนะแต่ว่าถ้าพูดถึง AI chatbot แล้วเนี่ย
อืม อืม
อย่างที่บอกว่าเมย์ว่ามันเหมาะสำหรับแค่คนบางกลุ่มแล้วก็ไม่เหมาะกับคนบางกลุ่ม
คือควรจะแบบอยู่ในการดูแลของแบบสถาบันหรือว่าแพทย์อะไรขนาดนี้เลยไหม
เมย์ว่าก็ควรนะ เพราะว่าถ้าอย่างที่คุณณดุษบอกว่ามีสิทธินะคนที่แบบเขาแบบ move on เป็นวงกลมหรือว่าเขาแบบจมปักดำดิ่งกับแบบคนนี้ อยู่ในใจลึกๆมันมีสิทธิ์ทำให้จากที่ว่าจะฮีลให้ดีขึ้นอาจจะแย่ลงก็ได้
อันนี้เห็นด้วยเลยคือเทคโนโลยีตัวนี้โอเคเข้าท่าแต่มันควรจะอยู่ในการควบคุมของคนที่มีสภาพจิตใจที่พร้อม
ใช่ค่ะ
เจอคนที่แบบว่าฟูมฟายไปต่อไม่ได้เนี่ยมันจะกลายเป็นโทษแทนเนาะ
ถูกต้อง เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกเนาะคืออะไรที่มันเป็นความทรงจำอะมันไม่ใช่ทุกคนนะที่จะแบบจำแต่เรื่องดีๆ
อืม
แล้วยิ่งแบบถ้าเกิดว่ามี
อือฮึ
AI chatbot เข้ามาเนี่ยมันอาจจะเป็นทั้งเรื่องดีแล้วก็ไม่ดีได้เลยเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดคนที่เขาแบบ
อือฮึ
คิดแบบเมย์ว่าแบบเออเพื่อความทรงจำสักครั้งหนึ่งก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าลึกๆจิตใต้สำนึกเรารู้อยู่แล้วว่าตัว AI chatbot เนี่ยคือก็คือ AI อะ
อืม
พวก emotional ความรู้สึกการสื่อสารอะไรอ่ะก็คือไม่ใช่คนนั้นอยู่ดี
แต่ถ้าคนที่แยกไม่ได้ก็เป็นเรื่องเหมือนกัน
จริง
นะคราวนี้ครับว่าหัวข้อต่อไปคุณผู้ชมในสิ่งที่เราต้องพูดกันในวันนี้ก็คือสิ่งที่ AI เนี่ยทำได้และทำไม่ได้นั่นเองนะคะตอนนี้ทุกอย่างที่คุณเมย์พูดตอนต้นรายการว่าตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยมี
อืม
AI เข้ามาเป็นส่วนประกอบทั้งหมดเลยแม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือเรา
จริง
ทุกวันนี้นะคุณผู้ชม CPU เนี่ยเรียนรู้การใช้งานของตัวเราได้ด้วยนะว่าแบบเราใช้มากใช้น้อย
จริงเหรอ เราใช้มากน้อยแค่ไหน
จัดสรรทรัพยากรอย่างไรกล้องเดี๋ยวนี้ AI ประมวลผลและเรากำลังถ่ายภาพอะไร
อื
หรือแม้กระทั่ง
ม
คุณเมย์รู้ไหมว่าระบบช้อปปิ้งออนไลน์ไม่พูดชื่อแล้วกันช้อปปิ้งออนไลน์ไอ้พวกเว็บขายของออนไลน์ทั้งหมดอ่ะเขามีระบบ
อ่ะ
AI เรียนรู้พฤติกรรมของเรา
อืมอันนี้เชื่ออันนี้เชื่อ
เค ยรู้ไหมว่าเราปัดอ่ะจะเจอแต่ของที่เราอยากได้มาตลอดวิ่งวิ่งอยู่ข้างล่างตลอด
ใช่มือ
เข้าหน้าแรกเราปัดอ่ะ
อ่าถูกถูกถูกอันนี้จริง
จะ แล้วมันจะพาของเพื่อนมาด้วย
แบบมาเต็มเป็นเซ็ตเลยมาบี้ราคากันสุดฤทธิ์เลย
แล้วถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะแม้กระทั่งหัวข้ออย่างเช่น เสื้อผ้าแฟชั่นผู้หญิงมันจะมีรูปใช่ไหมไอ้รูปสินค้าตัวแรกที่อยู่ตรงนั้นน่ะของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันมันจะเป็นอันล่าสุดที่คุณน่ะดูอยู่
อืม อ่าอันนี้ก็คือมีการใช้ AI เข้ามานั่นเอง
มันเรียนรู้พฤติกรรมของเราทั้งหมดมันรู้ทั้งหมดตอนนี้ AI มันฉลาดมากแต่สิ่งที่ AI มันทำได้ก็คือการคิดนั่นเองแล้วสิ่งที่ทำไม่ได้คืออะไรคุณมี
สิ่งที่ทำไม่ได้ก็อย่างที่เมย์บอกแหละเมย์ว่าเรื่องของการสื่อสาร
การสื่อสาร communication กัน
ใช่ค่ะหรือว่าจะเป็นพวกแบบ การใช้ connection ที่จะแบบติดต่ออะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้ และที่สำคัญเลยที่เมย์ว่าไม่ได้แน่ๆเรื่องของพวกคุณธรรมจริยธรรม เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันอยู่ที่ตัวคนจิตใต้สำนึกจิตใจอันเนี้ยเมย์ว่า AI ยังทำไม่ได้
เข้าใจทุกวันนี้ AI ที่ใกล้เคียงกับตัวเราสุดก็คือ Siri
ใช่แต่ว่า Siri ก็ยังแบบสวัสดีค่ะอย่างนี้อยู่เลย
ยังพูดไม่รู้เรื่องเลย
คือ Siri ไม่สามารถแบบ Hello hi guys สวัสดีค่ะอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ป่ะถ้าสมมติว่าเมย์เคยลองแล้วแบบคุยกับ
<laughs> เดี๋ยวนะ
Siri Hi Siri
Siri ตอบว่าฉันฟังคุณไม่เข้าใจ
ฉันไม่เข้าใจ อ่ะเห็นปะถ้า อ่ะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะบริบทเหรอหรือว่าแบบคือ AI อ่ะไม่สามารถแบบ
มีอารมณ์
มี inner ในการคุยแบบนี้ได้แน่นอนนะเช่นเวลาเมย์เล่าเรื่องอะไรให้ณดุจฟังสักเรื่องหนึ่งเม
อืม เราจะมี inner
ย์ก็ต้องมีเนอะนี่คือแบบคือไม่ได้ป่ะเงี้ย AI ทำไม่ได้ไง
อ๋อคุณอยากให้ AI ทำแบบนี้ได้
ถ้า AI ทำได้อาจจะคุยกับ AI ทั้งวันก็ได้
สมมุติว่าคุณเป็น AI ตอนนี้เราคุยกับคุณสวัสดี AI เมย์
สวัสดีนะดุ
<laughs> เหมือนมาก
<laughs> คือคุยกับซิริบ่อยนะเห็นอย่างเงี้ย
เออเราบอกว่าคุยซิริบ่อยด้วยคุณต้องเป็นคนไม่ปกติแล้วแหละคุณคุยซิริบ่อยขนาดนั้น
ก็ว่างๆแบบอยากรู้ไงเคยเห็นแบบคนเขาอัดแบบถ่ายกับซิริเล่นเคยลองดูไหมคะเมย์อ่ะบางทีเมย์เล่น
อืม อืม
Facebook ใช่ไหมเมย์จะชอบดูแบบพวก
อืม
watch ใน Facebook ว่ามันมีคลิปอะไรมันก็จะมีคลิปที่แบบเหมือนให้ซิริมาเล่าหนังอ่ะ
อืม ขอเสียงแบบซิริเล่าหนัง
วันนี้ เธอคนนี้เดินเข้ามาในป่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
<laughs> เหมือนมากเลยอ่ะเหมือนมากเหมือนมาก
เหมือนไหม
เหมือน
คือฟังบ่อยไงเมย์พยายามฟังว่า
อ่ะ
ไม่รู้เรื่องยังไงก็ไม่รู้เรื่อง
โอเค
อย่างเช่นเมย์ชอบดูคลิปหมาเจ้าหมาน้อยตัวนี้เขาล้มลงแล้วสะดุดสะดุดอะไรสะดุดอะไรหลายทีคือมันไม่ได้ไงคือเรื่องพวกนี้ในการ
อ่ะอ่ะ
เล่าเรื่องสื่อสารเนี่ยเมย์ว่ายังไงสุดท้ายแล้วอ่ะ AI ก็ถ้าจะทำได้ก็ยังไม่สมบูรณ์แบบ
อือหือ
ยิ่งเรื่องของพวกแบบ emotional inner แล้วก็อย่างที่บอกพวกคุณธรรมจริยธรรมยังไม่สามารถตัดสินได้หรอกอันนี้ดีไม่ดี เพราะเมย์เคยลองไปแบบดูนะบางคนบอกว่า
อืม
AI อ่ะถ้าใช้ในทางที่ผิดอ่ะก็เป็นผลร้ายเหมือนกัน
อืม
อืม
สรุปก็คือพูดง่ายๆคือ AI ไม่มีอารมณ์
ไม่มีอารมณ์ร่วม
ตัดสินผิดชอบชั่วดีไม่ได้
ใช่ ใช่
ดังนั้นอนาคตเนี่ยจริงๆมีคนเขากลัวกันว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่า AI วันนึงมันฉลาดกว่านี้มนุษย์เราจะตกงานหรือเปล่า
ก็อาจจะแค่บางงาน
พิธีกรแบบพวกเรานี่ AI แทนได้ไหม
ก็ได้แต่ว่าคนไม่อินหรอกเพราะว่าพวกเรามี inner ไงเรามีการแบบให้ช่วยตบมุกกันหรือว่าเรามีการแบบบิวแบบเฮ้ยมันอย่างนี้
งั้นเราเปิด อ่า
intro มาอย่างเงี้ยนะ
เปิดรายการแบบ AI
ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา ได้ปะเหมือนปะ
เหมือน <laughs> ขำมากเลยอ่ะเอาเป็นว่าสรุปเรื่องนี้ก็คือว่า Microsoft เนี่ยได้มีการจด patent นะคุณผู้ชมหรือว่าสิทธิบัตรในเรื่องของ
ค่ะ
AI Chatbot ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเจอคนที่เราจากไปเนี่ยได้ด้วยในรูปแบบ3มิติ แต่ว่าทั้งคุณเมย์กับเราเนี่ยมองว่าเทคโนโลยีเนี่ยมีประโยชน์จริงๆ
ค่ะ
แต่ว่าน่าจะต้องได้รับการควบคุมการใช้งานจากสำนักงานบ้าง หรือว่าการแพทย์บ้าง
ค่ะ
เพราะว่ารู้สึกว่ามันมีผลต่ออารมณ์ของคนมากๆ เรานึกภาพว่าถ้าเราสามารถเปิด AI Chatbot ให้คนทั้งโลกใช้ได้แบบเสรีจริงๆมันจะเป็นไงซึมเศร้าไหมมันจะมีคนที่ซึมเศร้ามันต้องมี
อืม มีเมว่ามีมันต้องมีทั้งคนที่ดีขึ้นแล้วก็แย่ลง
ใช่ดังนั้นมันต้องควบคุม
จริงต้องมีแบบอยู่ในมือแพทย์หรือว่ามีคนคอยแนะนำคอยดูในการใช้งานเพราะ
เนาะ อาจจะมีสถาบันเนาะหรือว่าอาจจะต้องมีจิตแพทย์มาคุยกับเราก่อนว่า
ใช่
จิตใจเราพร้อมพอไหมที่จะแบบใช้เจ้าตัวเนี้ยเนาะเอาเป็นว่าถ้าใช้มีประโยชน์ก็มีประโยชน์แล้วกัน
ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกเหรียญยังมีสองด้านแล้วอะไรกับ AI chatbot ล่ะคะก็ต้องมีทั้งดีและไม่ดีนั่นแหละ
คะน้ายังมีก้านเหลืองก็มีสองด้านเหมือนกันอะไรอะ
เออ
อ่ะยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับเรื่องของ AI Chatbot แล้วคุณผู้ชมล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเรื่องนี้
มาดูกันค่ะว่าคุณผู้ชมเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงว่า AI Chatbot เนี่ยจะมีประโยชน์หรือว่าโทษมากกว่ากันยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ
รายการนี้เปิดโอกาสให้ทุกคนคอมเมนต์กันเพราะว่าเราเองก็อยากรู้ความคิดเห็นมากๆหลายๆครั้งมีการเอาคอมเมนต์ไปทำภาคต่อด้วยเพราะว่ามีประเด็นที่น่าสนใจเอาล่ะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันบ่อยๆนะคะกับคุณเมย์แล้วก็ณดุจด้วยวันนี้เรามีเรื่องราวอะไรน่าสนใจอีกมากมายเลยทีเดียวนะมา
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆให้กับช่อง Step Geek TV ของเราด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่าคุณไม่กดกระดิ่งอ่ะคุณจะไม่ได้รับการแจ้งเตือนเดี๋ยวเรื่องใหม่ๆมาก็ไม่ทันเขาคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องนะคะเจอกันใหม่เทปหน้าละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ไม่รู้เรื่องใช่แหละ สวัสดีค่ะ